ชื่ออำนวยสงรุ่งเรืองครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีครับ ทำอาชีพไร่ขิง ปลูกที่เชียงใหม่ น้ำไซนครไทยครับ ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นพ่อแม่ทำเราก็ช่วยพ่อแม่ด้วยครับ แรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากพ่อแม่แหละครับ ทำกับพ่อแม่แล้วก็เราก็ได้ตังค์ดีครับ ต่อปีก็ตกประมาณ สามสี่ ล้านครับ ตอนนี้ปลูก สี่สิบ ไร่ครับ ขั้นตอนพวกนี้ก็อยู่ที่สภาพขิง บางทีถ้ามันเป็นโรคนี้ก็ใช้ยาตัวนี้ตัวนี้แหละครับ ดินที่เชียงใหม่มันดีกว่าที่นี่เยอะครับ ปัญหาส่วนมากก็น่าจะเป็นฝนนี่แหละครับ บางทีบางปีฝนมันก็ไม่ค่อยดีแหละครับ ปลูกตอนเมษาครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวเกือบสิ้นปีแหละครับ ส่วนมากเขาจะมาเหมาที่ไร่ครับ รู้สึกดีครับ ที่เรามาได้ขนาดนี้แล้วก็เราประสบความสำเร็จกับเพื่อนครับ ก็มีแผนว่าจะเพิ่มต่อเรื่อยๆครับ ถ้าอยากทำก็ต้องศึกษาดีๆก่อนแล้วค่อยทำครับ ว่าจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ทำผลผลิตออกมาจะได้ดีครับตอนนี้ใช้รถ MU-X แล้วก็มีกระบะอีกสองคันครับ เพราะว่าเราชอบแล้วก็ช่วงล่างพวกนี้มันดีครับ เกียร์มันกระชับดีครับ มีครับ มีทดลองไปขับ แล้วก็รุ่นอื่นมันก็ถ้าเราเปรียบเทียบมันก็ไปสู้รุ่นนี้ครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ MU-X สามจุดศูนย์ สี่คูณสี่ อาร์ เอส ครับ เพราะว่าเราอยู่บนเขาต้องเอาเครื่องใหญ่แล้วก็ต้องเอา สี่คูณสี่ เพราะว่าเราจะได้ไปทุกทางครับ รู้สึกดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับดีครับ ช่วงล่างนี้ก็ดีแรงก็เยอะครับ ประหยัดน้ำมันดีครับ เคยใช้ปุ่มลงเขาครับ ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ลงเขาพวกนี้ก็ไม่ต้องเหยียบเบรกเยอะครับ เราขับไปถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเราออกนอกเลนปุ๊บก็จะดึงเรากลับเข้าไปครับ เคยใช้เซ็นเซอร์หน้าหลัง พอเราขับไปถ้ามีสิ่งกีดขวางหน้าหลังก็จะเบรกให้เราครับ ชอบที่สุดก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ เห็นรอบคันครับ แล้วก็เห็นใต้ท้องรถก็สบายสะดวกปลอดภัยครับ เห็นหมดรอบคันเลยครับยอมเหนื่อยวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าวันข้างหน้าครับ อีซูซุใช้ดีบอกต่อ